เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเกม Soul Strike Idle Custom Hero ซึ่งเป็นเกมแนว Idle RPG มิติใหม่ที่ระบบตัวเกมเป็นแบบ Hack and Slash ที่เล่นได้แบบเพลินๆ ชิลๆ ไม่จำเป็นจะต้องฝ่าทีละด่าน เราสามารถ custom ปรับแต่งคลาส สกิล Ability รวมถึงความสามารถของตัวละครของเราเนี่ยได้อย่างอิสระ ซึ่งบอกเลยครับเป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาได้ดีมากๆ ใน part นี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเริ่มต้นปูพื้นฐานกันหน่อยละกัน ระบบอะไรที่สำคัญ และเราจะทำยังไงให้เราติด top เซิร์ฟในวันแรกๆถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไกด์พื้นฐานเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่กับเกม Soul Strike Idle นะครับว่าเราจะเล่นเรื่องต้นแบบไหนแล้วก็จะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถไต่ ranking ขึ้นมาติด top ได้นะครับ โดยที่เราแบบเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยก็ว่าได้ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเข้าใจระบบตัวเกมกันก่อนนะสำหรับตัวเกม Soul Strike เนี่ยจะเป็นตัวละครในเกมที่รูปแบบการเล่นแบบ Hack and Slash โดยที่เราสามารถเปลี่ยนคลาสตามที่เราต้องการ คุณจะใช้เป็นอาวุธตีใกล้ตีไกลเป็นปืนกลเป็นเวท หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ตามที่คุณจะ custom หรือว่าปรับแต่งของตัวละครของคุณได้เลย โดยที่แต่ละคลาสนะครับ มันจะมีระดับขั้นเว้ย มันจะเริ่มแต่ rank D จนถึงกระทั่ง rank Triple S โดยแต่ละ rank ครับ มันสามารถเพิ่มระดับโดยการสุ่มได้สกิลที่เป็นระดับสูงขึ้น หรืออาจจะเป็นการหลอมรวมสกิลนะครับ เพื่อเพิ่มระดับดาวขึ้นไปเป็น step เนาะ โดยการหลอมพวกนี้ครับ มันจะแบ่งค่าสถานะที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นสกิลเนี้ยครูอิดที่ผมใช้นะครับ มันจะเป็น damage สุดท้าย แล้วก็เป็นการฟื้นฟู เอส พี จะทำให้เรายืนในสนามได้นานยิ่งขึ้น และในส่วนของการโจมตีเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของการโจมตีแบบ Attack แล้วก็ damage ตีพื้นฐานในส่วนนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็แต่ละสกิลจะให้ค่าสถานะรองที่แตกต่างกันนะครับ บางอันก็จะเป็น damage ของพรรคพวกบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บางอันก็จะเป็นความเสียหายสกิล แล้วก็การฟื้นฟู แล้วก็บางอันก็จะเป็นการเพิ่ม Attack แล้วก็ เอส พี ซึ่งในส่วนนี้มันแตกต่างกันไว้ทุกคน แล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปหาสุ่มได้ โดยการสุ่มมันจะแบ่งระดับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงในจุดนั้นเนาะ อย่างต่อมาครับ ทุกครั้งที่เราทำการอัพเลเวลครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของคุณสมบัติสำหรับคุณสมบัติเนี่ยมันจะเพิ่มหลากหลายให้เรามากๆ ไม่ว่าจะเป็นสมบัติในการโจมตีนะครับที่จะเป็นการเพิ่ม Attack ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้การฟื้นฟู เอส พี อันนี้ปริมาณเลือดนะครับ อันนี้ปริมาณเกราะป้องกันยิ่งระดับสูงขึ้นครับ มันก็จะปลดล็อกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็น damage พื้นฐาน และก็ความเร็วในการโจมตีซึ่งส่วนนี้มันจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับหลักๆนั่นคือสีดำ สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีแดง ซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะปลดตามการปลดล็อกการสร้างเมืองนะครับผม อย่างต่อมาครับนั่นคือลูกแก้ว soul ในส่วนของลูกแก้ว soul ครับถ้าจะให้เรียกง่ายๆเลยนั่นคือในส่วนของการหาอุปกรณ์สวมใส่ระดับสูงนั่นเอง โดยที่ในส่วนนี้ครับมันจะมีโอกาสที่เราจะสามารถได้รับอุปกรณ์ระดับสูงไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับตำนานหรือว่าระดับเทพ ซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะเป็นระดับขั้นเนาะยิ่งเลเวลตรงนี้สูงขึ้น โดยวิธีการเพิ่มเลเวลตรงนี้ครับก็คือต้องทำเงื่อนไขตรงนี้อ่านี่ก็คือค่าพลังของเราแล้วก็เลเวลตัวละครของเรา ยิ่งเราไปตรงนี้สูงขึ้นครับมันก็จะปลดล็อกนะครับถ้าเป็นเลเวลเจ็ดก็อาจจะปลดล็อกในส่วนของระดับเทพ มันจะเป็นโอกาสออกนะครับตำนาน สองเปอร์เซ็นต์ผมยังออกมาแล้วนะนับภาษาอะไรกับระดับเทพนะครับถ้าเราถึง เลเวลเจ็ดเราก็สามารถออกได้ ซึ่งวิธีการหาอุปกรณ์นะครับจะเป็นโซตรงกลางอันนี้ครับ โดยที่มันจะเพิ่มจากการที่เราแบบตีมอนไปเรื่อยๆครับ มันก็สามารถเก็บสะสมได้สูงสุดอยู่ที่ หก ครั้ง เมื่อเราพร้อมหรือว่าเมื่อเราเต็มแล้วเนี่ยเราสามารถกดสุ่มตรงนี้ไปได้ครับ แล้วเราก็จะได้รับอุปกรณ์เข้ามาในคลังแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มให้กับอุปกรณ์เพิ่มใส่ให้กับตัวละครหลักของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆเลยนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นระดับพื้นฐาน อย่างต่อมาครับ เราจะเล่นยังไงให้มันไปได้ไวนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าการเดิน quest ในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะง่าย อันดับแรกครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับโฟกัสทางซ้ายมือนะครับไอ้ที่เรียกว่าคู่มือภารกิจตรงนี้สำหรับคู่มือภารกิจเนี่ยมันจะเป็นภารกิจให้เราทำซึ่งของที่เราจะได้มาไม่ว่าจะเป็นเพชรทรัพยากรต่างๆ กุญแจนู่นนี่นั่นคือได้มาเยอะมากๆครับ และส่วนนี้มันเป็นส่วนที่จะทำให้เราแบบไปได้ไว เราต้องทำภารกิจตามที่เขาบอกนะครับ เช่น ตอนนี้ผมติดอยู่ที่สามขีดแปดสิบใช่ไหม โดยที่ผมจะต้องเอาชนะบอสตัวนี้ให้ได้ แต่ผมติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ damage เราไม่เพียงพอ ทำไมเราถึงไม่เพียงพอแล้วจะเอาชนะบอสตัวนี้ให้มันได้ยังไงนะครับ ตัวเกมมีอีกอันหนึ่งที่ช่วยเรานะครับ ก็คือในส่วนของระบบ skill สำหรับระบบ skill นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ มันจะมีธาตุต่างๆนะครับในตัวเกมเนี่ย มันจะเป็นห้าธาตุหลักๆครับ ก็คือไฟ ดิน ลม น้ำ แล้วก็กลาง ค่ากลางก็จะเป็นค่าปกติพื้นฐานนะครับ ใช้กับทุกสถานการณ์ได้เลย ซึ่งในส่วนนี้ครับ เมื่อกี้เราเจอบอสอะไรครับ เราเจอบอสน้ำ เราเอาไฟไปตี เราชนะได้ไหม ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเอาลมไปทำการโจมตี เราก็ต้องมาดูว่า skill ลมของเรามี skill อะไรกันบ้าง เราไม่ต้อง fix หรือว่าโฟกัสว่าต้องเป็น skill แบบเออสีฟ้า สีแดง หรือว่าสีส้มนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับ เอาที่เราสามารถชนะทางได้จะดีที่สุด เราก็มาดูครับว่าอ่าตอนนี้เรามีธาตุลมอะไรบ้าง นี่ skill ธาตุลมตรงนี้ ปุ๊บ เรามาเรากดติดตั้งครับ แทนธาตุน้ำไปเลย นี่ธาตุลมใส่ไป เออแล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนว่า skill แต่ละอันนะครับ มันจะมีระยะเวลา cooldown นะครับเนี่ยเวลากดใช้แต่ละครั้ง ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ยมัน cooldown มานานเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถเปลี่ยน skill ได้เหมือนกันนะครับอ่ะถ้าเราไม่มีก็ใส่ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวนะธาตุลมมีอะไรอีกไหมธาตุลมเรามีน้อยนะครับ เราก็อ่ะใช้ธาตุที่เสมอละกันนะครับ ก็คือธาตุน้ำใส่เข้าไปอย่างน้อยก็เท่าตัวนะครับ แล้วก็ธาตุที่เป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ใส่เข้าไปเลย จะทำให้เราแบบว่าเคลียร์ได้ง่ายขึ้น เมื่อกี้เหมือนจะมีทันอ่ะอันนี้กันละกันปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นการ set skill ประมาณนี้ แล้วก็ไปทำการลองสู้ดูนะครับว่าเราโจมตี damage เป็นยังไงบ้างไหวหรือเปล่าอ่า damage เร็วขึ้น แต่รู้สึกว่าระยะเวลา cooldown นานใช่ไหมครับ เห็นไหมทำ damage ได้แรงกว่าก่อนหน้านี้ตั้งเยอะเลยนะครับ ตอนที่เราใช้ไปว่าธาตุไฟโจมตีแทบจะไม่เข้าเลย อันนี้เราก็ใช้เป็นธาตุลมนะครับ แต่รู้สึกว่า damage ท้ายๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าใช่ไหมทุกคน ถ้ารู้สึกว่าช้าแล้วกลัวจะไม่ทันอ่ะเพื่อนๆสามารถไปอัพ skill นะครับ อัพ level skill ได้นะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทันไหมทันไหมปุ๊บ อ่ะเหลืออีกนิดหนึ่งบอสก็จะตายใช่ไหม ให้เราไปทำการอัพ skill เพิ่มเติมครับทุกคนเนี่ยในส่วนนี้เราก็สามารถอัพ skill ขึ้นมาได้เนี่ยถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันโห ไม่ไหวเลยอ่ะอัพ skill ขึ้นมาหน่อยละกันสักเลเวลยี่สิบนี่ประมาณนี้อย่างน้อยก็มีการสร้างความเสียหาย แล้วก็มาดูในส่วนของอ่ะตัวละครของเรานะครับ เอา skill อะไรดีนะครับ อันนี้ damage พรรคพวก อันนี้จะเป็นความเสียหาย skill ถ้าอยากให้มันแรงขึ้นก็ลองใส่ความเสียหาย skill ไปดูนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น damage สุดท้ายเนาะ เดี๋ยวลองกันอีกรอบ และที่สำคัญครับในตัวเกมยังมีในส่วนของพรรคพวกเหมือนกัน พรรคพวกก็คือคู่หูที่เราสามารถจัดทีมลงไปกับเราได้นะครับ โดยที่เราสามารถลงได้สูงสุดอยู่ที่ สาม ตัวละคร โดยที่ตัวละครแรกจะปลดล็อกให้เราตอนที่บทที่สองขีดแปดสิบ ตัวละครที่สาม สาม แปดสิบ แล้วก็ตัวละครที่สี่ก็คือยากระดับที่สองขีดห้านั่นเอง เราก็สามารถดูได้ครับว่าคู่หูของเราเนี่ยมีธาตุอะไรบ้าง อันนี้เช่นธาตุลม ธาตุน้ำใช่ไหมธาตุไฟ อันนี้กลาง อันนี้ลม อ่ะ ผมใช้ลมอยู่นะ อันนี้ปุ๊บ อันนี้ดินนะครับ อันนี้ธาตุกลาง รู้สึกว่า อ่ะ เรามีตรงตัวนี้นะครับ บาทูรีที่เป็นธาตุลม อ่ะ เรารู้สึกว่าน้องยังเบานะฮะ อัพเลเวลขึ้นอีกนะสักเลเวลสี่สิบดูนะครับ ไม่ต้องอัดจนสุดนะ อัพไปจนกว่าเราจะไหวแล้วก็พอแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการสู้บอสอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เรามาดูว่ารอบนี้เราทำ damage เป็นยังไงกันบ้าง จะสังเกตว่า damage เราเร็วขึ้นนะครับ นี่นี่เห็นไหมเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว นี่โอ้โห แค่จัด trick เล็กๆ น้อยๆครับ เพื่อนๆก็สามารถผ่านด่านได้ง่ายๆ โดยต่อให้การอัพ skill ของเรามันจะน้อยก็ตามครับ แต่รู้สึกว่าบอสมันชอบหนีใช่ไหมเอามารี damage ครับ อุ้ย skill cooldown เสร็จพอดี ปึ๊บ โจมตีโจมตี ทันไหมทันไหมปึ๊บ นิดเดียว เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถเอาชนะบอสได้แบบง่ายๆ พอเอาชนะได้แล้วครับ ก็จะเป็นบทที่สี่นะครับ เราก็มาดูว่าด่านที่เราต้องเจอเนี่ย เป็นด่านดินนะครับ เราก็ต้องเอาธาตุไฟมาลงนะครับ skill ไฟที่เรามีก่อนอันนี้ก็จะทำให้เราเล่นตรงนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างต่อมาครับ ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยแล้วแหละว่า เอ้ยพี่แล้วแบบเหล่าตัวละครเหล่า skill เนี่ยผมหาจากไหนได้บ้างครับ ตัวเกมมีระบบ summon ให้กับเรานะครับ มันจะแบ่งออกเป็น สี่ summon หลักๆ ก็คือ summon class นั่นคือคลาสของสายอาชีพที่เราจะเอาไปเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายปืนสายเวทสายดาบสายโล่เป็นสายพระหรือว่าอะไรก็ตามครับ อันนี้มันเป็นการ summon class เนาะ อย่างต่อมาคือการ summon skill ที่เราใช้เมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งตัวเกมมี skill ให้เราเลือกใช้แบบเยอะมากๆนะ อย่างที่สามครับคือการ summon พรรคพวกคือคู่หูที่เราเอาไปช่วยสร้าง damage หรือว่าทำ damage ให้กับตัวละครฝั่งตรงข้าม และอย่างสุดท้ายคือการ summon สัตว์เลี้ยงที่จะเปิดให้เราตอนถึงบทที่หกคู่มือ หกร้อยสิบสี่ นะครับ ก็อีกไม่นานก็ใกล้ถึงแล้ว โดยการ summon แต่ละอันครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์การออกนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งแตกต่างกันนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ย เราจะสามารถ summon มีโอกาสออกแค่ D กับ C นะ พอเลเวลสองครับ มันจะมีโอกาสเพิ่ม B ขึ้นมา เลเวลสามก็จะเพิ่ม A นะครับ เลเวลสี่ก็จะเพิ่ม S เลเวลห้าก็จะเพิ่ม เอส เอส นะครับผม แล้วก็ หก จนถึงกระทั่งเลเวลสิบนะครับ ก็จะถูกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ โดยแต่ละเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีตั้งแต่ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว จนกระทั่ง สี่ ดาว การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็คือการที่เราสุ่มไปแต่ละครั้งครับให้เต็มหลอด ถ้าผมสุ่มเต็ม เก้าร้อยเนี่ยผมจะไปเลเวลสามนะ พอเราขึ้นมาเลเวลสี่นะครับ เราก็จะต้องสุ่มให้เต็ม สองพัน นะครับ ก็จะไปในส่วนของเลเวลห้าขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งในส่วนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ แค่เราทำกิจกรรมในตัวเกมแล้วก็ทำ quest ทำภารกิจนะครับ สายฟรีมีตั๋วให้สุ่มเยอะมากๆ แล้วก็เพชรในตัวเกมเนี่ยแจกให้เราโคตรจะเยอะเลยนะเว้ยทุกคน และระดับนี้นะครับผมมีโอกาสที่จะออก skill ยิ่งใหญ่นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ระดับตำนาน ศูนย์จุดสี่ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดีกว่านะครับผมอาสุ่มไปเลย ปุ๊บนี่ก็จะมีโอกาสออกสกิลมาแบบนี้นะครับนี่ก็เราก็สามารถสุ่มไปได้เรื่อยๆนะก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกมานะครับอย่างต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยละกันนะครับว่าในตัวเกมเนี่ยเริ่มต้นมามีกิจกรรมให้เราทำอะไรกันบ้างสำหรับกิจกรรมหลักๆที่ผมบอกว่าน่าสนใจนะครับผมนั่นคือกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้า เจ็ด วัน ที่เราสามารถได้รับเพชรในวันที่หนึ่งนะครับวันที่สาม วันที่ห้า วันที่หกนะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆตาม step ซึ่งมูลค่าของ login นะครับโดยรวมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ถือว่าเป็นของกิจกรรมที่แจกฟรีให้เราเยอะมากๆครับและก็ในตัวเกมยังมีในส่วนของกิจกรรมบิงโกกิจกรรม สิบสี่ วันที่เราสามารถได้รับสกิลระดับสูงสุดนะครับก็คือ Double S นะครับนี่ก็คือคลาสสายอาชีพที่มันระดับสูงแล้วเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการเคลียร์กิจกรรมรายวันนะครับเราก็จะได้รับ costume หมวกไปด้วยนะครับผมก็ต้อง summon ให้ครบนะครับอันนี้เราก็สามารถมา summon กิจกรรมตรงนี้ได้นะครับก็คือปฏิบัติการชำระวิหารมังกรนะครับอันนี้ก็จะเป็นของที่เราจะสามารถได้รับมาและนอกจากนี้ครับตัวเกมยังมีแพ็คหนึ่งที่ผมบอกว่าสายฟรีนะครับหรือว่าใครพอมีงบอะแนะนำว่าถ้าเติมได้ก็จะดีมากๆครับนั่นคือในส่วนของแพ็คข้ามโฆษณานั่นเองซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองแพ็คหลักๆครับสำหรับใครที่แบบงบไม่สูงมากคุณก็ลบในส่วนของโฆษณาฟรี สามสิบ วันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่ถ้าใครมีงบขึ้นมาหน่อยก็ลบโฆษณาในรูปแบบของถาวรเลยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ได้รับของรางวัลกลับมามีตั๋วสุ่มให้เราอีกด้วยนะแล้วก็มีสิทธิพิเศษพรีเมียมรายเดือนนะครับที่เราจะสามารถได้รับอีเทอร์ที่เป็นเพชรนะครับแล้วก็ตั๋ว summon หนึ่งร้อยใบแล้วก็ reroll อุปกรณ์ soul นะครับให้เราอีกด้วยนะครับเพียงสองร้อยสี่สิบ บาทถ้าใครมีงบผมแนะนำว่าแพ็คคนนี้ไม่ควรพลาดนะจัดได้เลยหรือว่าถ้าใครมีงบเพิ่มเติมอีกนะครับเวลาเราไต่ด่านเรื่อยๆมันจะมีแพ็คจำกัดเวลาต่างๆที่เด้งขึ้นมาถ้าใครสามารถจัดแพ็คพวกนี้ทั้งหมดได้ก็จะดีนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวละครของคุณไปได้ไวแล้วก็คุณขึ้น top เซิร์ฟได้แบบสบายๆนั่นเองซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสองของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการไต่ให้ไปอันดับที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้บอกเลยครับว่าผมเนี่ยติด top ร้อยแน่นอนสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะหากผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ